สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีสิงห์ประจำวันที่ 22-28 เมษายน 2567 ค่ะ สัปดาห์นี้ภาพรวมนะคะ เกี่ยวกับ บรรยากาศของความเบื่อหน่ายนะคะ หรือว่าเรื่อยๆมาเรียงๆนะคะ ไม่รีบไม่ร้อนเป็นต้น ด้านการงานนะคะ ก็อาจจะมีบรรยากาศที่เบื่อเบื่อเซ็งๆเกิดขึ้นบ้างนะคะ อาจจะเพราะเพื่อนร่วมงานหรือว่าเจ้านายจุกจิก หรือเนื้องานเองนะคะ ที่ยังยืดยาวนะคะ เยินเยอะไม่เสร็จสักทีนะคะ อาจจะมีการทำโครงการที่ยาวนาน หรือมีเรื่องที่ต้องจัดการต่อเนื่องเป็นต้น ช่วงนี้เรื่องของการเงินนะคะ ก็จะมีรายรับรายจ่ายที่มาจากงานประจำ มีโอกาสได้เงินเพิ่มนะคะ จากงานพิเศษ หรือค่าคอมนะคะหรือโอกาสดีๆเข้ามานะคะ อาจจะเป็นลาภลอยเรื่องของอาหารการกินก็ได้ ด้านสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับสภาพจิตใจ อาจจะต้องมีการฟื้นฟูพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยล้าได้ง่าย ต้องพยายามอยู่ห่างจากเรื่องจุกจิกกวนใจ เป็นช่วงที่เหมาะกับการพักฟื้นนะคะ ดูแลตัวเอง คนโสดสัปดาห์นี้อาจจะเป็นคนช่างเลือกนะคะ เกี่ยวกับเลือกแฟน คนที่เข้ามาก็อาจจะไม่ถูกใจ 100% เป็นช่วงที่ยังต้องพักใจนะคะ ดูแลใจตัวเองก่อน ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ก็อาจจะมีภาระร่วมกัน มีเรื่องที่ต้องแก้ปัญหาร่วมกันนะคะ มีเรื่องของความรับผิดชอบ หรืออาจจะมีบรรยากาศที่จืดชืดไปบ้างนะคะ เป็นการอยู่ด้วยกันเพราะความจำเป็นแบบนั้น ก็เป็นสัปดาห์ที่ชาวสิงห์นะคะ ก็ต้องประคับประคองเรื่องของจิตใจ เป็นกำลังใจให้กับชาวสิงห์ด้วยนะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะ คุณสามารถเลือกรับชมคอนเทนต์อื่นๆในช่องเราเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านข้างนี้ หรือหากคุณมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย เรายินดีรับความคิดเห็นของคุณ หรือติดตามเราเพิ่มเติมพิมพ์ค้นหา KarmicKensho เพจ Facebook หรือแอดเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง KarmicKensho ของเราด้วย และพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ